อรุณสวัสดิ์นะฮะ ตอนนี้นะฮะเรากำลัง ติดฝนนะครับ อยู่ในเต็นท์นะฮะที่นอนนิ่งอิงดาวนะครับเวลาประมาณ6 โมงนะความจริงตอนนี้เราควรจะอยู่บนภูป่าเปาะแล้วเพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ประมาณตี 5ฝนตกหนักแบบหนักมากแล้วตอนนี้เริ่มที่จะเบาลง แต่ว่า ก็ไม่ทันแล้วตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยครับอย่างที่เห็นว่านี่สว่างมากๆแล้วนะฮะ ดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นจากในเต็นท์นี้แล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้แผนของเราก็คือประมาณว่า เดี๋ยวเรารอฝนหยุดตกใช่ไหมแล้วเราก็จะตื่นขึ้นไปกินอาหารเช้านะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะชิลอยู่ในนี้นี่แหละ หรือไม่ก็แล้วรอบๆเนี้ยเอาจริงๆยังไม่ค่อยรู้มากว่าแบบเราจะทำอะไรกันวันนี้นะครับ รู้แค่ว่า mission หนึ่งที่เราจะต้องทำให้เสร็จวันนี้ก็คือการถ่ายรูปนะครับ นี่คือจุดประสงค์หลักในการมาที่นี่ครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ อำเภอหนองหินนะครับ เลยภูหลวงมานิดนึงเน้นเป็นเต็นท์นะครับ แล้วก็ มีเหมือนกับบ้านสไตล์นอร์ดิกอยู่หลังหนึ่งนะครับ รอฝนหยุดตกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก แล้วเราจะพาชมรอบๆแล้วกัน นี้ ไม่ต้องภูป่าปอยฮะ <coughs> ฝนหยุดตกด้วยเดี๋ยวเราเจอกัน โอเคฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงที่สวนหินผางามนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นคุนหมิงเมืองเลยนะครับ ซึ่งจริงๆก็ ไม่ได้ชอบชื่อนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ ที่เรียกว่าคุนหมิง เพราะว่าคุนหมิงก็มีอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นจุดแบบเป็นจุดเด่นของคุนหมิง ก็ลองขึ้นไปดูนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็เอาโดรนมาบินด้วย ยังไงเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะ จริงๆทางค่อนข้างลื่นนะเพราะว่า ฝนมันเพิ่งตก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลยในการที่จะถือกล้อง มือเดียวนะฮะ
ป่าเร็ว ปล่อยกระเป๋า เอากระเป๋ามา อุ้ย
โอ้เชี่ยโอเคโอเคโอเค
เป็นไงคะ
เราว่ามันไม่ใช่เลือดแบบซิปแล้วอะ ดูเหมือนว่าเราจะมี โชคมีแววนะฮะ ในการ เห็นฟูจิเมืองเลยนะฮะ ลุ้นกันไปเพราะตอนนี้มันเริ่มตอนนี้ประมาณ10 โมงแล้ว ตอนนี้มันเริ่มเปิดแล้วเห็นปะ ก็คงอยู่ข้างหลังอันเมฆนั่นแหละ ฝั่งนั้นเปิดละเรียบร้อย ครับฝั่งนั้นก็คือนอนนิ่งอิงดาว แล้วก็ เรากำลังรอฝั่งนี้อยู่ฮะ โอเคแสงแดดเริ่มมา แปลว่าหมอกจะหายไปมั้งคิดว่านะฮะ รอกันไป ฮะตอนนี้เรา ยอมแพ้นะฮะวันนี้เราไม่เห็นฟูจิเมืองเลยนะครับจริงๆแล้วมันชื่อว่าภูหอนะครับเพราะว่ามันเป็นทรงหอขึ้นไปข้างบน ก็ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ คุณลุงรถอีแท็กนะฮะ เราก็หวังว่าไอ้จุดชมวิวอันนั้นเราจะไปเจอ ฟูจิเมืองเลยนะฮะ อันนี้นะฮะอันนี้คือที่มาของคำว่า ภูป่าเปาะนะครับนี่คือไผ่เปาะ ความรู้จากอุ๋ยนะฮะเจ้าของนอนอิงดาว อุ๋ยบอกว่า เนี่ยมันเป็นไผ่ที่ชื่อว่าไผ่เปาะแล้วก็เมื่อกี้เห็นบ่นอยู่ว่าไปทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากว่าทำข้าวหลามนะฮะในนี้ก็จะเต็มไปด้วย ไผ่เปาะ ก็เลยเรียกว่า ป่าเปาะ แต่ด้วยความที่มันอยู่ข้างบนภูเขาก็เลยเรียกว่าภูป่าเปาะนะฮะ ความรู้รอบตัวนะฮะ ว้าว นี่นะฮะเราอยู่บนรถอีแต๊กนะฮะ <laughs> นี่เราเหมือนกับ เล่นเซิร์ฟนะฮะเล่นเซิร์ฟบนดินนะฮะ ด้วยความที่มันเป็นดินเลนอย่างเงี้ย
อ้าว
ไอ้โอ้ยจะเก็บกระถิน
อ๋อโอเคฮะ อุ๋ยไปเก็บกระถินนะฮะเราไปดูกันว่า
ก็ดูกัน
คนพื้นเมืองเก็บกระถินบรรยากาศจะเป็นไงนะฮะ นี่
โห
มา
ลุงเอาไหม ลุง
เจ็บแล้ว
เอา
อันนี้อุ๋ยเก็บไปทำอะไรเนี่ย
กินกับส้มตำ
อ๋อ
ส้มตำ โอ้เยอะเลยเอาเลยครับเอาเลย
ตำส้มตำเอง
ใช่เดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำให้กินกัน
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
เอาไว้มันก็เหี่ยวไปเปล่าๆ
แมน ลุงอันนี้ต้นอะไรคะถั่วอย่าง
อันนี้ปอเทือง
ปอเทืองอ๋อ ที่เราอยากจะปลูกปอเทืองไม่มีสรรพคุณนะคะ
มีปะ
อ๋อเขาปลูกให้ดินดี
อ๋อ
น้องอุ๋ยจะทำส้มตำให้กิน
ความรู้ใหม่ในวันนี้นะครับปอเทืองปลูกก็ทำให้ดินดีนะฮะ
ปรับสภาพไป ไอ้นุ่มขึ้นรถ
ไป นี่มันสุพรรณ ไป ต่อครับ โอ้ บรรยากาศนี้ เรา กลับกรุงเทพนะฮะ <coughs> นอนนิ่งอิงดาวดูกันอีกรอบนะฮะ <coughs> ถ้าใครมาจังหวัดเลยนะครับแล้วอยากที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆก็ฝากที่นี่ด้วยนะฮะเจ้าของตั้งใจทำกันมาก ทำกัน2คนนะฮะ <coughs> ผัวเมีย <coughs> มีใครมาพักก็จะได้2คนนี้ไปทำเตียงให้ด้วยนะฮะ <coughs> โอเคคลิปนี้ต้องขอบคุณอุ๋ยกับเนียนะฮะ
ได้เลยมาใหม่นะ
ครับ
แล้วมาใหม่นะ
บ๊ายบายครับ ไป กลับกรุงเทพฮะ ชิบหายลืมกล้อง
เป็นมุกว่ากลับไม่กลับ
<laughs> โอเคไปจริงแล้วเจอกันเนี่ยเจอกันอุ๋ยบ๊ายบายบ๊ายบาย